Asean Plus ช่วงเช้าวันนี้อยู่กับทวันรัตน์เด่นเลิศชัยกุลค่ะ ประธานาธิบดีบารัค โอบามาของสหรัฐได้เดินทางเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม จนถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะคะ นับเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนที่สามค่ะ ที่เดินทางเยือนเวียดนาม นับตั้งแต่รื้อฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูตตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปดแถลงการร่วมระหว่างสองผู้นำครอบคลุมในหลายด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการทูตเศรษฐกิจการค้าการลงทุน รวมไปถึงความมั่นคงและการป้องกันประเทศ เราไปฟังเสียงของโอบามากันหน่อยค่ะ
Moreover, I support T P P because of its important strategic benefits. Vietnam will be less dependent on any one trading partner and enjoy broader ties with more partners, including the United States. With the announcement I made yesterday to fully lift the ban on defense sales, Vietnam will have greater access to the military equipment you need to ensure your security. And the United States is demonstrating our commitment to fully normalize our relationship with Vietnam. Nations are sovereign, and no matter how large or small a nation may be, its sovereignty should be respected, and its territory should not be violated. Big nations should not bully smaller ones. Disputes should be resolved peacefully.
หนึ่งในประเด็นสำคัญของการเดินทางเยือนเวียดนามครั้งนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ โดยเฉพาะประเด็นของ ที พี พี หรือว่าความตกลงหุ้นส่วนเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกค่ะ ที่นับจนถึงตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังเป็นยาขมของโอบามาอยู่นะคะ เพราะว่าสภาคองเกรสยังไม่อนุญาตให้มีการลงสัตยาบัน ซึ่งถ้าสภาคองเกรสยังไม่ให้สัตยาบันแบบนี้ ที พี พี ก็จะเริ่มการดำเนินงานไม่ได้สักที เพราะจะมีผลก็ต่อเมื่อ สิบสอง ชาติให้สัตยาบันเท่านั้นค่ะแต่ในการเดินทางเยือนครั้งนี้โอบามาได้ให้ความเชื่อมั่นกับเวียดนามนะคะ ว่าสหรัฐจะให้สัตยาบันอย่างแน่นอน นอกจากนี้สายการบินเวียดเจ็ตของเวียดนามก็ได้ลงนามซื้อเครื่องบินโดยสารของบริษัทโบอิ้งรุ่น เจ็ดสามเจ็ด แม็กซ์ สองร้อย จำนวน หนึ่งร้อย ลำค่ะ มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาท จะส่งมอบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยที่มีผู้นำของทั้งสหรัฐและเวียดนามมาร่วมเป็นสักขีพยานด้วย นับเป็นข้อตกลงซื้อเครื่องบินพาณิชย์รอบเดียวครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การบินของเวียดนามเลยนะคะ รวมถึงมีการซื้อเครื่องยนต์ของเครื่องบิน Airbus เอ สามสองหนึ่ง จำนวน หกสิบสาม ลำ มูลค่ากว่า สามพันสี่สิบ ล้านดอลลาร์ด้วยค่ะไม่เพียงเท่านี้ความร่วมมือด้านความมั่นคงและการป้องกันประเทศก็เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการเดินทางเยือนครั้งนี้นะคะ ประธานาธิบดีบารัค โอบามาได้ประกาศยกเลิกการคว่ำบาตรการค้าอาวุธให้กับเวียดนามแล้วค่ะ ปิดฉากความสัมพันธ์ที่ขมขื่นตลอดช่วง ห้าสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ที่เวียดนามนับได้ว่าเป็นศัตรูตัวฉกาจตัวหนึ่งของสหรัฐมาตรการใหม่นี้จะทำให้สหรัฐสามารถขายอาวุธให้กับเวียดนามได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และก็จะให้ความช่วยเหลือเวียดนามทางด้านความมั่นคงทางทะเลได้อีกด้วย ส่วนประเด็นสำคัญที่สามก็คือสถานการณ์ขัดแย้งในทะเลจีนใต้ ประธานาธิบดีโอบามาถึงกับกล่าวย้ำนะคะว่าประเทศใหญ่ไม่ควรรังแกประเทศเล็ก และทั้งสองฝ่ายก็ยืนยันแนวทางแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้งทางทะเลด้วยสันติวิธีตามกฎบัตรแห่งสหประชาชาติ สนธิสัญญาว่าด้วยกฎหมายทางทะเล และคำประกาศว่าด้วยหลักปฏิบัติของประเทศในทะเลจีนใต้ค่ะ รวมถึงจะให้ร่วมกันผลักดันให้มีมาตรฐานทางจริยธรรมโดยเร็วด้วยนะคะความเคลื่อนไหวนี้ตอกย้ำว่าผู้นำสหรัฐให้ความสำคัญกับการขยายความสัมพันธ์กับเวียดนาม ตามแผนยุทธศาสตร์ที่มีนโยบายมุ่งเน้นเอเชีย เพื่อถ่วงดุลกับอิทธิพลจากจีนที่มีมากขึ้นเรื่อยๆในภูมิภาคค่ะ แต่ก็ใช่ว่าจะมีสหรัฐเพียงชาติเดียวนะคะที่มองเห็นความสำคัญของอาเซียน เพราะว่ารัสเซียซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามกัน ก็มองเห็นความสำคัญในการเจริญความสัมพันธ์กับอาเซียนด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามูลค่าทางการค้ารวมแล้วระหว่างรัสเซียกับประเทศในอาเซียน เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่สูงถึงกว่า สองหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์เลยนะคะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า สิบสามเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ยอดนักท่องเที่ยวรัสเซียที่เดินทางเข้ามาในอาเซียนก็สูงกว่า สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่น คนค่ะ เงินลงทุนโดยตรงจากรัสเซียที่เข้ามาอาเซียนช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สูงกว่า หกร้อยเก้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ทีเดียว นอกจากนี้อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้รัสเซียหันมาให้ความสำคัญกับภูมิภาคเอเชียมากขึ้นก็เป็นเพราะช่วงที่ผ่านมาความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับประเทศตะวันตก จากปัญหายูเครนและซีเรียได้ทวีความรุนแรงขึ้นค่ะทำให้รัสเซียถูกคว่ำบาตรจากชาติตะวันตก และรัสเซียก็ยังเป็นพันธมิตรกับจีนด้วยนะคะ ถึงกับเคยประกาศว่าจะผลักดันเส้นทางสายไหมทางเศรษฐกิจของจีนอย่างเต็มที่เลย ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ เพียงแค่ไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ก่อนการเดินทางเยือนเวียดนามของโอบามา รัสเซียก็เพิ่งจะจัดการประชุมสุดยอดรัสเซียอาเซียนไปในเมืองโซชิซึ่งการประชุมครั้งนี้ครอบคลุมหลายประเด็น ทั้งเรื่องของความมั่นคงของภูมิภาค การปราบปรามลัทธิก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติด้วยวิธีการใหม่ ตลอดจนการพัฒนาความร่วมมือระหว่างอาเซียนรัสเซียในหลายมิติ ทั้งการศึกษาการคมนาคม รวมถึงเรื่องของพลังงาน เห็นได้ชัดว่าตอนนี้ขั้วอำนาจใหญ่ทั้งสองขั้วของโลกกำลังพุ่งความสนใจมาที่อาเซียนนะคะ เพราะหลังจากที่ประธานาธิบดีโอบามาเยือนเวียดนาม ก็ไปเมืองฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่นต่อค่ะ เรียกได้ว่าเดินหน้าการปักหมุดเอเชีย ก่อนที่เขาจะหมดวาระการเป็นผู้นำประเทศอย่างแข็งขันเลยนะคะ และนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาฝากกันใน Asean Plus ช่วงเช้าวันนี้ค่ะ